เขียวปอวินครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาแล้วเดือนหนึ่งแต่มาเร่งประมาณ10 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่ที่ปอวินเหมือนเดิมครับ
อยู่ที่ ค่ายมวยอยู่ที่ไหนนะไฟต์นี้
อยู่พระราม2ครับ
อ๋อแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
มีโตโต้อินทรีดำ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
แล้วอย่างช่วงโควิดนี่ได้กลับไปไหนไหม
ก็กลับไปบ้านพ่อตาครับแล้วก็วิ่งทุกวันเลย
แล้วก็พอถึงมีรายการก็คือกลับมาซ้อม
ครับ
แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ19ครับย่าง19 แล้ว
เรา สูงเท่าไหร่เนี่ย
175ครับ
แล้ววันนี้น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยประมาณ64 65 โลครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
ศิลาทอง
ศิลาทองรุ่นพี่เนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเคยเจอกันยัง
ยังครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษามาแล้ว
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้วของเรา
แล้วก็มวยเข่าเหมือนกัน
แล้วตอนนี้มวยเข่ามีปัญหาเพราะว่าเขาจะจับแยกเร็ว
ครับผม ครับ
แล้วเราเสริมอะไรมาบ้าง
เสริมแข้งเสริมหมัดเสริมศอกมา
อ๋อก็เสริมเข้ามา
ครับ
เอาแล้ว งั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
วันนี้ก็ช่วยเชียร์บัวเขียวด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับผมไม่ผิดหวังครับผม
ครับขอบคุณมากครับน้องชายครับผม